ในขณะนี้รถไฟมังกรนั้นกำลังมุ่งหน้าไปที่เมืองป้อมปราการกากา ซึ่งถึงจะบอกว่าเป็นรถไฟมังกรนะครับผมแต่อันนี้จริงมันไม่ใช่รถไฟแบบที่เรานั้นเข้าใจกันนะ ซึ่งรถไฟมังกรนะครับผมนั่นก็คือเกิดจากการเอารถมังกรหลายๆคันเนี่ยมาต่อกันให้มันเป็นแถวยาวนั่นเองครับผมมันถึงเรียกว่ารถไฟมังกรตอนนี้ครับผมทางฮาริเบลนั้นก็กำลังเฝ้าสังเกตการณ์อยู่บนหลังคารถและเขานั้นรู้ดีว่าฝ่ายตรงข้ามนั้นน่ะคงไม่ยอมปล่อยให้พวกเขานั้นไปถึงเมืองป้อมปราการกากาได้อย่างง่ายดายอย่างแน่นอน และตอนนี้ทางฮาริเบลนั้นก็เห็นมังกรซอมบี้จำนวนมากนั้นกำลังโผล่มาเพื่อทันทีที่เห็นสิ่งนี้เองครับผมแม้แต่ทางฮาริเบลนั้นคิดว่าแม้กระทั่งเป็นตัวเขาเองก็ยากที่จะรับมือ ในตอนนี้ครับผมเหล่ามังกรดินหลายสิบตัวนั้นก็กำลังดึงเกวียนรถไฟมังกรอยู่พวกมันนั้นก็กำลังหวาดกลัว แต่ก็ได้มีมังกรดินตัวหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือมังกรดินของทางซูบารุพาราเชียสนั้นก็ได้ทำการคำรามสั่งการเหล่าคนที่เหลือว่าอย่าทำการหยุดรถเป็นอันขาดซึ่งสิ่งนี้เองครับผมก็ทำให้ฮาริเบลนั้นมั่นใจได้เลยว่ารถไฟมังกรนั้นจะไม่หยุดอย่างแน่นอนก่อนที่ทางฮาริเบลนะผมจะกระโดดขึ้นไปบนอากาศและเขานั้นก็ได้เผชิญหน้ากับมังกรที่คาดว่าน่าจะแข็งแกร่งที่สุดนั่นก็คือมังกรดำสามหัว ตัดภาพมาที่ซูบารุนะผมทันทีที่ซูบารุพูดกับทางบิชอปตากะที่ได้ตอนนี้ได้เปลี่ยนชื่อเป็นทางสปิก้าแล้วนั้นหลังจากที่ได้พูดจบลงนั้นก็ปรากฏว่าเอมิเลียเบตตี้นั้นก็ได้โผล่เข้ามาเอมิเลียเบตตี้นะผมได้บอกกับทางซูบารุไปว่าตอนนี้นั่นน่ะทางฮาริเบลผู้สรรเสริญนั่นน่ะกำลังพุ่งเข้าไปในท้องฟ้ายามค่ำคืนต่อสู้กับมังกรสามหัว ซึ่งแรมนะครับผมพอได้ยินคำว่ามังกรสามหัวปุ๊บนี่แรมนั้นจึงได้คิดเลยว่ามังกรสามหัวนั่นน่ะอาจจะเป็นมังกรสามหัวโวลเกนซึ่งเป็นปีศาจในบทเพลงรักดาบอสูรแน่เลยและมังกรสามหัวโวลเกนนั่นน่ะก็เป็นมังกรที่ทำให้ยายของทางลอสวอลนั้นได้เสียชีวิตในการรบและมันนั้นก็ยังเป็นมังกรที่ดาบอสูรวิลเฮมนั้นทำการต่อสู้อีกด้วย แต่สุดท้ายมังกรโวลเกนนั้นก็ได้ตายด้วยลำแสงมังกรของทางมังกรโวโกนิก้าแต่ไม่คาดคิดว่ามังกรสามหัวโวลเกนนั้นจะได้ถูกนำกลับมาจากความตายด้วยเช่นเดียวกัน ในตอนนี้เองครับผมเลนแล้วก็ทางสปีก้านั้นได้แนะนำให้แก่พวกเขานั้นไปพบกับคนอื่นๆอย่างรวดเร็วแต่จู่ๆนะครับผมซูบารุแล้วก็ทางเบตตี้นั้นก็ได้รู้สึกเจ็บที่หน้าอกซูบารุครับผมได้เปิดเสื้อผ้าของเขาดู ก็ปรากฏว่ามันนั้นได้มีรอยอะไรบางอย่างที่เป็นรูปดวงตาอยู่ที่หน้าอกของเขา ซึ่งทันซ่านะครับผมก็เห็นว่ามีรอยคล้ายกันอยู่ในหน้าอกของทางเบตตี้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ก็ไม่รู้ว่ามันนั้นคืออะไร แต่ทันใดนั้นเองก็ปรากฏว่าทางเพดานนะครับผมก็ได้ถูกเปิดออก ได้มีเหล่ากองทหารสวมชุดเกราะสีดำนะครับผมได้โผล่ลงมาจากบนฟากฟ้า แต่ทางเลนกับทางสปีก้านะผมก็ทำการช่วยทุกคนนั้นในการหลบการโจมตีของทางทหารชุดเกราะดำเหล่านี้ได้ ตัดภาพไปที่ลอสวอลออโต้แล้วก็ทางเพทท่านะครับผมออโต้ตอนแรกนั้นวางแผนที่จะทำการพักผ่อนแล้ว แต่ทันใดนั้นเองก็ผมก็ปรากฏว่าลอสวอลนั้นก็ได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างว่ามีรอยอะไรบางอย่างคล้ายๆกับดวงตานั้นปรากฏที่หน้าอกของทางลอสวอลซึ่งออโต้นะผมก็ได้คาดเดาได้เลยว่าไอ้รอยนี้เนี่ยมันเหมือนกับเครื่องหมายล็อกตำแหน่งเสียมากกว่าทันใดนั้นเองครับผมก็ได้มีศัตรูนั้นโผล่มาจากฟากฟ้าพร้อมกับทางปืนใหญ่ซึ่งทางเพตต้านะผมก็ได้ทำการดึงออโต้นั้นหลบกระสุนไปได้ ในขณะเดียวกันนั่นเองครับผมออโต้นั้นได้ทำการจัดการกับเหล่าศัตรูแต่ก็ปรากฏว่าลอสวอลนะผมได้ทำการจัดการศัตรูไปแล้ว โดยการใช้มีดนะครับผมแทงไปที่หมวกของทางศัตรูก็ได้ทำการยิงลูกไฟนะครับผมระเบิดหัวของทางศัตรูไปเลย หลังจากนั้นเองครับผมก็ปรากฏว่าได้มีเหล่าศัตรูมากมายนั้นบุกเข้ามาจากบนหลังคาเข้ามาในทางเดินของรถมังกรแล้ว ซึ่งศัตรูเหล่านี้เนี่ยก็สวมเครื่องแบบแบบเดียวกันเป็นอย่างมาก ส่วนทางด้านวินเซนต์มีเดียมก็ทางฟลอปนะครับผมวินเซนต์ได้ถูกทำเครื่องหมายไว้ ตอนนี้มีเดียนนั้นกำลังสู้กับเหล่าศัตรูเพียงคนเดียว แต่ว่าวินเซนต์นะผมจำได้ทันทีว่าไอ้เครื่องหมายนี้นะก็คือดวงตาพิเศษของทางพาราดิโอ น้องชายของทางวินเซนต์เป็นหนึ่งในผู้ร่วมสมัครเข้าชิงตำแหน่งองค์จักรพรรดิโดยเครื่องหมายนี้นั้นจะทำการล็อกเป้าหมาย และมันนั้นก็จะส่งพิกัดตำแหน่งนะผมไปยังผู้ใช้นั่นเอง และวินเซนต์นะครับผมก็รู้ได้เลยว่าทหารเหล่านี้ก็คือกองทหารของทางลาเมีย ที่มันนั้นเรียกว่ากองทหารตัดกิ่ง ซึ่งเป็นทหารส่วนตัวของทางราเมียหนึ่งในผู้สมัครชิงตำแหน่งองค์จักรพรรดิเช่นเดียวกันและดูเหมือนกับว่าตอนนี้ครับผมมีเดียนั้นจะต้านทานกองทัพไม่ไหวแล้วแต่จู่ๆนะครับผมทางจามานั้นก็ได้โผล่เข้ามาจากทางเดินอีกฟากหนึ่งแล้วก็ทำการจัดการกับเหล่าศัตรูที่อยู่ตรงหน้ามีเดียมไปเลยทันที โดยจามานะผมทันทีที่มาหามีเดียมนั้นก็ได้บอกว่าเขานั่นน่ะจะให้ทางมีเดียมนั้นช่วยเขาหน่อย ว่ากันว่าทางคัดย่านั่นน่ะอยู่ในห้องนี้เขานั่นเลยมาทำการช่วยคัดย่าแต่ทางวินเซนต์นะครับผมก็ได้บอกไปว่าตัวนายต่างหากล่ะที่ควรจะเป็นคนที่จะช่วยพวกเราจากนั้นเองครับผมจามานั้นได้ตกตะลึงและตอบสนองอย่างรวดเร็วซึ่งทางจามานะผมก็ได้พูดอย่างเขินอายไปว่าฝ่าฝ่าบาท และภายใต้กำลังใจและคำสั่งทางวินเซนต์นี่เองครับผมทางจามากับทางมีเดียนั้นก็หันไปร่วมมือกันในการต่อสู้ ซึ่งทางฟอบนะครับผมในจังหวะนั้นเองก็ได้ทำการเข็นรถเข็นของทางคัดย่านั้นออกมาในภายหลัง และบอกกับทางจามาไปว่าจามาช่วยดูแลคนที่อยู่ข้างนายให้เป็นอย่างดีล่ะเพราะเธอนั้นก็คือผู้สมัครชิงตำแหน่งนางสนมขององค์จักรพรรดิซึ่งทางมีเดียนะครับผมที่ได้ยินนั้นเธอนั้นก็ได้ตะโกนออกมาเลยประมาณว่าเธอนั้นยังไม่ได้ตกลงเลยนะในอีกด้านหนึ่งครับผมตอนนี้ทางอานาตาเซีย นายกรัฐมนตรีเบอร์สเตรทเซเลนาแล้วก็ทางกาฟิลนั้นอยู่ที่เดียวกัน พวกเขานั้นก็สามารถเอาชนะศัตรูที่บุกเข้ามาได้แล้วซึ่งทางอนาตาเซียนะผมก็ได้บอกกับทางเซเลนาไปว่ารถไฟมังกรนั้นมีข้อเสียเป็นอย่างมาก ถ้าหากว่ามันหยุดได้สูญเสียเกราะป้องกันด้านบนไปแล้วก็ทุกอย่างมันก็จะจบลง แต่ตอนนี้แม้ว่าเหล่ามังกรดินนั้นจะวิ่งมาเป็นเวลานานแล้ว แต่ก็ไม่มีท่าทีหยุดลงเลย และแน่นอนครับผมว่านายกรัฐมนตรีเบอร์สเตรทนั้นก่อนหน้านี้เขาไม่เคยทำงานให้แก่ทางราเมียมาก่อน แน่นอนว่านายกรัฐมนตรีนั้นจำได้อยู่แล้วว่าไอ้กองกำลังที่มานั้นก็คือกองกำลังตัดกิ่งของทางราเมียหลังจากนั้นเองครับผมจูเลียสนั้นก็ได้กลับมาหาทางอานาตาเซีย โดยก่อนหน้านี้ครับผมทางจูเลียสนั้นได้ถูกอานาตาเซียไหว้วานไปให้ไปนำตัวทางสตาร์เกเซอร์อูบิลนั้นมาและก็เป็นอย่างที่อานาตาเซียนะผมคาดการเอาไว้ว่าเป้าหมายของทางศัตรูนั้นก็คือสตาร์เกเซอร์อูบิลเช่นเดียวกัน ได้มีเครื่องหมายอะไรบางอย่างนั้นถูกตีตาไว้ในหน้าอกของทางอูบิลต่อมาแล้วผมก็ตัดภาพมาที่พี่กรอสแม่ทัพศักดิ์สิทธิ์ลำดับที่ 5 ซึ่งกรอสนะครับผมได้อยู่ในโบกี้แรกสุดของทางรถมังกรเลยนะ หน้าที่ของเขานั่นคือทำการปกป้องเหล่ามังกรดิน และก็ไม่ได้มีศัตรูนะผมหลั่งไหลเข้ามาหากรอสอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเหล่าศัตรูที่หลั่งไหลมาเนี่ยครับผมมันก็ได้ถูกพามาโดยเหล่ามังกรซอมบี้นะครับผมซึ่งเหล่ามังกรซอมบี้นั้นเป็นการปล่อยคนลงมาจากฟากฟ้าให้ล่อนลงที่รถมังกรนั่นเอง ซึ่งคนที่มาปรากฏตัวต่อหน้ากรอสณตอนนี้นะผมนั่นก็คือทางราเมียทันทีที่ราเมียปรากฏตัวต่อหน้ากรอสนี่ครับผมกรอสนะครับผมก็ได้พูดเยาะเย้ยราเมียไปเลยว่าวินเซนต์นั่นเหมาะสมที่จะเป็นองค์จักรพรรดิแล้ว เขานั่นเป็นคนดีมาก เป็นคนที่โดดเด่นและรับการยกย่อง ซึ่งก็ดีกว่าเธอเป็นอย่างมาก สมควรแล้วที่ทางวินเซนต์นั่นจะได้เป็นองค์จักรพรรดิแต่ก็ไม่ใช่สำหรับเธอ หลังจากนั้นเองครับผมกรอสนั้นก็ทำการใช้ค้อนของเขานะผมทำการทุบราเมีย แต่ก็ปรากฏว่าหลังจากทุบราเมียไปแล้วผมราเมียนั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งกรอสนะผมจะได้ทำการทุบเธอไปอีก แต่ในจังหวะนั้นเองครับผมก็ปรากฏว่าเหล่าราเมียกว่า 50 คนนั้นได้โผล่เข้ามาต่อหน้ากรอสซึ่งเหล่าราเมียแต่ละคนนะผมก็ได้ทำการถือดาบหยางนั้นไว้ในมือ ราเมียแต่ละคนนะผมได้ทำการกวัดแกว่งดาบหยางนั้นใส่ทางกรอสแต่กรอสนะผมก็ได้ทำการตวัดค้อนเพียงครั้งเดียวก็สามารถจัดการกับราเมียไปได้ถึง 5 คนเลยทีเดียว ซึ่งกรอสนะผมก็ได้ทำการสาบานอย่างลับๆไปว่าเขาน่าจะยอมแลกชีวิตเพื่อที่จะหยุดยั้งราเมียไม่ให้ไปทำการสร้างความเสียหายแก่รถไฟตู้อื่นๆแต่ก็ปรากฏว่านอกจากราเมียที่ได้ทำการต่อสู้กับกรอสแล้วครับผมก็ได้มีร่างโคลนของราเมียอีกจำนวนมากนะผมได้ถูกส่งไปยังตู้รถมังกรต่างๆและในตอนนี้ครับผมลาเมียอีกคนหนึ่งนั้นก็ได้เดินมายังตรงกลางของรถมังกรและในทันทีที่เธอเดินมานี่ครับผมก็ปรากฏว่าตอนนี้ครับผมนอกหน้าต่างนั้นทางฮาริเบลผู้สรรเสริญนั้นกำลังต่อสู้กับมังกรผู้ชั่วร้ายอยู่นั่นเองแน่นอนว่าฮาริเบลครับผมไม่สามารถจัดการกับมังกรได้อย่างเบ็ดเสร็จนะไม่ว่าฮาริเบลนะผมจะสร้างความเสียหายแก่มังกรชั่วร้ายมากแค่ไหนมังกรนั้นก็จะฟื้นตัวกลับมาได้เร็วเท่านั้นซึ่งฮาริเบลนั้นก็ไม่สามารถฆ่ามันได้และแน่นอนครับผมว่ามังกรชั่วร้ายนั้นก็ไม่สามารถจัดการกับทางฮาริเบลได้ด้วยเช่นเดียวกันความแข็งแกร่งของทางฮาริเบลนั้นน่ากลัวเป็นอย่างมากและในตอนนี้ครับผมทางราเมียนั้นก็ได้ทำการเข้ามาปะทะกับทางกาฟิลลาเมียนะผมได้พูดกับทางกาฟิลไปว่ามิน่าล่ะทำไมเธอนั้นถึงได้กลิ่นสปาแท้จริงแล้วนายนั้นก็เป็นลูกครึ่งสัตว์นี่เองกาฟิลนะครับผมก็ได้บอกไปว่าเขานั้นก็ไม่อยากถูกผู้หญิงที่มีกลิ่นดินนั้นพูดแบบนี้เช่นเดียวกันซึ่งในขณะนี้เองครับผมลาเมียนั้นก็ได้สัมผัสได้เลยว่ารถมังกรนี้นั้นได้แบ่งออกเป็น5ส่วนเท่าๆกันโดยที่กาฟิลนะครับผมได้ทำการปะทะกับลาเมียอีกคนหนึ่งนั้นที่โบกี้ที่3ส่วนโบกี้แรกนั้นทางกรอสนั้นกำลังต่อสู้กับทางลาเมียที่เหลือและตอนนี้โบกี้ที่2นั้นก็ได้ถูกล้อมรอบด้วยเปลวไฟซึ่งนั่นเป็นโบกี้ที่ลอสวอลนั้นอยู่และส่วนทางโบกี้ที่4นั้นก็ได้ถูกแช่แข็งโดยทางเอมิเลียและในตอนนี้ครับผมทางลาเมียนั้นก็หมายที่ทำการฆ่ากาฟิลแล้วและในจังหวะที่ทางลาเมียนั้นผมกำลังจะตวัดดาบหยางนี่เองกาฟิลนั้นก็สามารถหลบดาบหยางได้ก่อนที่จะต่อยไปที่ราเมียร่างกายนั้นแหลกเป็นชิ้นๆเลยแต่ในขณะเดียวกันครับผมลาเมียนั้นก็ได้โผล่ออกมาใหม่ทำการโจมตีทางกาฟิลอีกฝั่งหนึ่งกาฟิลนั้นผมจะได้กระโดดขึ้นไปบนอากาศจับหลังคาไว้แต่ในจังหวะที่ทางกาฟิลกำลังจับไปที่หลังคานี่ครับผมก็ปรากฏว่าได้มีมังกรซอมบี้ครับผมล่อนลงมาจากด้านบนคว้าไปที่ตัวกาฟิลและบินขึ้นไปบนท้องฟ้าซึ่งในขณะที่ทางกาฟิลบินขึ้นไปบนท้องฟ้านี่ครับผมเหล่ามังกรซอมบี้จำนวนมากนั้นก็เตรียมที่จะมาลายล้อมทางกาฟิลกาฟิลเมื่อเห็นดังนั้นเองครับผมเขานั้นจึงได้ทำการแปลงร่างนะครับผมกลายเป็นเสือตัวใหญ่แล้วก็ได้ทำการขดตัวนะครับผมเป็นลูกบอลและก็ได้ทำการกลิ้งใส่เหล่ามังกรซอมบี้และเขานั้นก็สามารถล่วงลงมายังโลกเบื้องล่างได้สำเร็จกลับมายังโบกี้รถมังกรเดิมที่เขานั้นเคยต่อสู้กับราเมียซึ่งราเมียในตอนนี้ครับผมแม้ว่าฝีมือดาบหยางของทางราเมียนั้นจะดูแย่มากแต่ดาบหยางนั้นแค่ตวัดเพียงครั้งเดียวก็จะทำให้เกิดเพลิงผลาญวิญญาณได้โดยดาบหยางนะครับผมได้ทำการผูกพันกับเหล่าบุคคลในราชวงศ์เป็นการผูกพันทางกายภาพนั่นเองแม้ว่าคนในราชวงศ์นั้นจะได้ตายไปแล้วก็ตามแต่ดาบหยางนั้นก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งกับทางราชวงศ์และนี่เป็นสาเหตุครับผมที่ทางราเมียนั้นสามารถใช้ดาบหยางได้แต่ทางราเมียครับผมแม้ว่าจะมีทักษะดาบหยางนั้นไม่แข็งแกร่งมากนะแต่กาฟิลนั้นเป็นเป้าใหญ่ทำให้ราเมียนะผมสามารถฟันร่างกายสัตว์ป่าทางกาฟิลได้อย่างง่ายดายแต่การฟันทางราเมียนี่ครับผมมันนั้นก็ไม่สามารถเจาะร่างกายอันหนาทึบของทางกาฟิลได้แต่ว่าตอนนี้ครับผมกาฟิลนั้นทำได้เพียงแค่ทำการเอามือนะผมกุมที่หน้าอกเอาไว้เพื่อใช้มันเป็นเกราะป้องกันและในจังหวะที่ทางราเมียตีได้ตวัดดาบอีกครั้งหนึ่งนี่เองครับผมกาฟิลนั้นก็ได้ใช้จังหวะนั้นทำการพลิกตัวเตะทางราเมียกระเด็นไปกับพื้นและกลายเป็นฝุ่นผงในทันทีแต่อย่างไรเสียก็ตามครับผมหลังจากที่ราเมียนั้นได้กลายเป็นฝุ่นผงก็ได้มีราเมียอีกหลายคนนั้นปรากฏตัวขึ้นเช่นเดียวกันแล้วนายกรัฐมนตรีและรวมไปถึงทางเซเลน่าผมทันทีที่เห็นราเมียนั้นได้แตกไปชิ้นๆแล้วนั้นเขานั้นก็ได้รู้สึกได้เลยว่าการโจมตีของทางราเมียนั้นจะไม่มีวันหยุดเป็นอันขาดซึ่งตอนนี้ครับผมจูเลียนั้นสามารถต้านทานกองกำลังศัตรูได้แต่ว่าสำหรับทางนายกรัฐมนตรีและก็สำหรับคนอื่นๆแล้วรู้ดีว่าทางจูเลียนั้นจะไม่สามารถทำการต้านทานต่อศัตรูได้นานมากนักในเวลานั้นเองครับผมก็ปรากฏว่าทางอูบิลนั้นก็ได้พูดขึ้นมาประมาณว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามแต่ในตอนนี้นั่นนะได้มีคนนั้นตกเป็นเป้าหมายมากจนเกินไปอนาตาเซียนะผมจะได้พูดขึ้นมาประมาณว่าไม่ใช่มีแค่นายหรอที่ตกเป็นเป้าหมายทันใดนั้นเองครับผม ทางนายกรัฐมนตรีเบอร์สเตตนั้นก็ได้มองไปที่เครื่องหมายของทางสตาร์เกเซอร์อูบิวที่อยู่บนอกก็ปรากฏว่ามันนั้นเป็นรูปดวงตาทำให้นายกรัฐมนตรีเบอร์สเตตนะครับผมรู้ในทันทีว่านี่เป็นเวทมนต์ของทางพาราดิโอหนึ่งในผู้สมัครชิงตำแหน่งองค์จักรพรรดินั่นเองเมื่อเห็นดังนั้นเองครับผมทางเซเลน่านั้นจะได้พูดติดตลกขึ้นมาเลยว่าอะไรกันสถานที่แห่งนี้นะเป็นศูนย์รวมของเหล่าผู้สมัครชิงตำแหน่งองค์จักรพรรดิไปแล้วหรือไงเซเลน่าผมก็ได้บอกไปว่าตอนนี้พวกเราน่ะมีทางเลือกอยู่2ทางก็คือว่าเราน่าจะไปด้านหน้าหรือจะไปด้านหลังดีและในตอนนี้ครับผมทางด้านหลังสุดนั้นก็เป็นสถานที่อยู่ของพวกซูบารุซึ่งประตูด้านหลังนะครับผมได้มีช่องโหว่อะไรบางอย่างทางซูบารุผมจะให้ทางเลมแลมเบียทิสทันซ่านั้นอยู่ด้วยกันและตอนนี้ครับผมเอมิเลียที่อยู่ด้านหลังนั้นก็พยายามที่ทำการใช้เวทมนต์น้ำแข็งของเธอนะครับผมในการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทางตัวรถนั่นเองซูบารุครับผมก็ได้ถามขึ้นมาประมาณว่าตอนนี้วินเซนต์นั้นหายไปไหนและในตอนนี้ก็มีใครบ้างที่ได้ถูกทำเครื่องหมายเช่นเดียวกับตัวเขาจากนั้นเองครับผมออตโต้แล้วก็ทางเพทท่านั้นก็ได้โผล่เข้ามาหาพวกซูบารุและได้บอกไปว่าซูบารุนั้นก็มีเครื่องหมายนี้ด้วยเช่นเดียวกันอย่างนั้นเหรอแล้วออตโต้นะผมก็ได้บอกข้อสันนิษฐานของเขาเกี่ยวกับเครื่องหมายนี้และบอกไปว่าคนที่ได้ถูกตีตาด้วยเครื่องหมายนี้นั้นเป็นอุปสรรคสำหรับพวกเขาและหลังจากนั้นเองครับผมออตโต้นั้นก็ได้แบ่งปันข้อมูลกับทุกคนไปว่าตอนนี้ทางลอสวอลแล้วก็ทางวินเซนต์ก็ได้ถูกโจมตีด้วยและตอนนี้ทางฮาริเบลผู้สรรเสริญที่อยู่ด้านนอกน่ะก็กำลังต่อสู้เช่นเดียวกันในจังหวะนั้นเองครับผมทางแรมออตโต้แล้วก็ทางนายกรัฐมนตรีเบอร์สเตนนั้นก็ได้จ้องมองที่ซูบารุซึ่งตอนนี้ซูบารุนั้นมีสีหน้าที่ลำบากใจนั่นเองแรมนะครับผมจึงขอให้ออตโต้นั้นนะทำการบอกซูบารุทีเพื่อซูบารุนั้นจะมีไอเดียอะไรดีๆซูบารุครับผมตอนนี้เขานั้นก็ไม่มีความคิดดีๆเช่นเดียวกันแต่ในทันใดนั้นเองครับผมซูบารุนั้นก็ได้หันไปมองที่ทางบิชอปตักกะซูบารุผมก็ได้บอกไปว่าไม่พลังของทางสปิก้านั้นน่ะน่าจะมีศักยภาพที่จะทำลายสถานการณ์ที่เราเป็นอยู่ณตอนนี้ได้
Donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ